ครับสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาที่บ้านจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ปกติมาเดือนละครั้งอยู่แล้วนะครับ มารอบนี้นะครับผมจะมาทำการติดตั้งนะครับ โคมไฟหัวเสานะครับ เป็นโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับพอดีรั้วนะครับที่เพิ่ง ทำเสร็จนะครับ ความสวยงามก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ว่ามันก็ยังขาดอะไรบางอย่างนะครับ ก็เลย ซื้อโคมไฟหัวเสามาทำการติดตั้งเพิ่มความสวยงามนะครับ เจ้าโคมไฟชุดนี้นะผมก็ได้ทำการซื้อมา2ตัวนะครับ มาติดตั้งทดสอบทดลองที่ เสาประตูหน้าบ้านนะครับ เพื่อดูว่าการให้แสงสว่างเนี่ยมันให้ ได้ยาวนานแค่ไหนนะครับ ซึ่ง ทุกครั้งที่ผมกลับมาที่บ้านนะครับ ออกจากบ้านที่ฉะเชิงเทรานะครับ มาถึงที่นี่ก็ประมาณ6 ทุ่มนะครับ เจ้าตัวโคมไฟก็ยังให้แสงสว่างได้ดีอยู่นะครับ ก็เลย ถูกใจแล้วก็ซื้อมาเพิ่มนะครับรอบนี้ก็ติดให้ครบเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวโคมไฟชุดนี้นะครับ ก็ราคาตัวหนึ่งนะครับ247 บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ขายในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็มีค่าบริการขนส่งนะครับ ก็ พิจารณาซื้อดูนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาแนะนำแกะกล่องให้ดูว่า ข้างในอุปกรณ์ที่ซื้อมาแล้วก็แถมมามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งของผมนะครับ ผมจะใช้เจ้ากาว ตะปูกาวตัวนี้นะครับ ตะปูกาวจะไม่ใช้การยิงสกรูที่หัวเสานะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้หัวเสาเสียนะครับ ผมก็เลยจะใช้เจ้า ตะปูกาว แปะเอานะเพราะว่าเจ้าตัวโคมนะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ น้ำหนักไม่เยอะตะปูกาวก็น่าจะอยู่นะซึ่ง2ตัวที่ผมติดตั้งไว้ก็ใช้แค่ตะปูกาวนะครับ แล้วก็ ผมจะแกะกล่องให้ดูว่ามีอุปกรณ์อะไรข้างในบ้าง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการติดตั้งให้รอบรั้วบ้านนะครับ แล้วก็ตอนเย็นนะครับก็จะให้ดูผลงานนะครับ ว่าก่อนที่ติดตั้งเสาติดตั้งโคมไฟนะครับ แล้วก็หลังติดตั้งโคมไฟเนี่ย ความสวยงามมันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ก็ ฝากติดตามดูนะครับ ครับเดี๋ยวพามาแกะกล่องดูนะครับ ว่าอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโคมไฟหัวเสาโซลาร์เซลล์นะครับ รุ่น JD-X70 นะครับ ราคาต่อ กล่องนะครับ ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ247 บาทนะครับ ก็รอบๆกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็น ทั่วไปปกตินะครับ เปิดมาข้างในนะครับ เปิดมาข้างในนะครับ สิ่งที่เห็นก็จะมี ตัวโคมไฟแล้วก็ห่อด้วยพลาสติกกันกระแทกนะครับ ยกขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าไม่มีอะไรอีกแล้วครับไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เขาใส่มาข้างในเนี่ยจะอยู่ข้างในโคมตัวนี้นะครับ ทีนี้ วิธีการแกะนะครับ ตรงนี้นะให้ระวังเจ้าตัวชิ้นบนด้วยนะครับ ชิ้นบนนี้มันสามารถแยกได้นะครับ เดี๋ยวมันจะร่วง ซึ่งผมเคยทำร่วงมาแล้วนะครับ ให้ระวังนะครับ แกะพลาสติกออกนะครับ แกะพลาสติกออก ให้ประคองแผ่นบนด้วยนะครับ ประคองแผ่นบนตัวนี้ด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่ร่วงนะครับ เราก็ทำหมุนนิดนึงครับ หมุนเพื่อทำการยกออกมานะครับ ก็จะได้ อุปกรณ์ที่เป็น เจ้าตัว โซล่าเซลล์แล้วก็แบตเตอรี่แล้วก็ LED ตรงนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นถัดมานะก็จะเป็น ขาตั้งนะครับรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็น็อตประแจอยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโคมนะครับ เป็นโคม เดี๋ยวแกะชุดนี้ให้ดูก่อนนะครับ ชุดขาตั้งนะครับห่อด้วยพลาสติกกันกระแทกมาเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับรีโมทคอนโทรลที่ได้มาก่อนใช้นะครับ ต้องดึงพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะคั่นแบตเตอรี่ไว้ครับ ถ้าไม่ดึงออกใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ ขานะครับก็จะมีชุดประแจยึดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นขาตั้งซึ่งขาตั้งสามารถที่จะเอาหลอดกลมนะครับ หลอดกลม มาใส่ใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีสาย2เส้นให้ต่อนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นขาตั้งนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น โซล่าเซลล์ที่ทำการชาร์จลงแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับแล้วก็มี LED อยู่ข้างในนะครับ วิธีการใช้งานต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องเปิดก่อนนะครับทำไมเปิดไม่ติดนะครับ เปิดแล้วก็ทำการประกอบเข้าไปที่ข้างบนนะครับ ประกอบเข้าไปที่ฝาด้านบนนะครับ มันจะมีร่องที่ลงนะครับ แล้วก็ทำการหมุนล็อกนะครับ หมุนล็อกด้วยนะครับ ถ้าไม่ล็อกเดี๋ยวร่วงนะครับ แล้วก็ขานะครับ ขาตั้งนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนล็อกนะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ ขา แน่นแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จนะครับ ทีนี้มาดูรีโมทนะครับ การใช้งานนะครับ รีโมทนะครับ มีเปิดมีปิดนะครับ แล้วก็มีสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเหลืองเข้มนะครับ แล้วก็ เหลืองจางๆนะครับแล้วก็หรือสีขาวล้วนนะครับ แล้วก็ปรับตั้งเวลาใช้งานได้นะครับ2 ชั่วโมง4 ชั่วโมง6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าเป็นออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ เอาไว้ ปิดเปิดใช้งานนะครับ ก็ หลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ ก็จะได้ ชุดโคมไฟประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ต้องระวังล็อก ฝาชุดบนด้วยครับ เดี๋ยวร่วงนะครับ ก็พร้อมที่จะติดตั้งแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูช่วงเย็นว่า ความสวยงามนะครับ มันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ติดตามดูนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:01 น.นะครับ ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับค่ำเร็วนะครับ พอตะวันหมด เริ่มค่ำนะครับ โคมไฟที่ติดเมื่อเช้านะครับ ก็เริ่มทำงานแล้วครับ นี่นะครับ ก็การติดนะครับ ผมติดเสาเว้นเสานะเพราะว่า ถ้าติดทุกเสาเนี่ย ปริมาณโคมไฟเนี่ยต้องใช้เยอะมากเลยนะครับ ก็ อาจจะทำให้สิ้นเปลืองเรื่องของ เงินที่ต้องซื้อนะครับ ติดเสาเว้นเสาก็ไม่ได้ขี้เลนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องของการใช้งานรีโมทแล้วการปรับแสงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่เสานี้นะครับ เสานี้นะครับ เจ้าตัวโคมไฟนะครับ มีทั้งหมด3สีนะครับ3สี รีโมทที่ผมถืออยู่นี่คือรีโมทที่แถมมานะครับ ของมันนะครับ เหลืองแก่นะครับ เหลืองอ่อนนะครับ สีขาวนะครับ นี่นะครับ ปรับได้3สีนะครับ ทีนี้จากรั้วนะครับ ทั้งหมด โคมไฟทุกตัวที่ทำการติดตั้งไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองแก่เลยนะครับ เหลืองเข้ม เพื่อที่จะ ประหยัดเรื่องของ แสงนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่ได้นานหรือ ดึกที่สุดนะครับ นี่นะครับ ความสวยงามหลังจากที่ ประดับหรือเพิ่มโคมไฟหัวเสานะครับ นี่นะครับ มีความสวยงามเพิ่มขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดตอนนี้ที่ติดตั้งนะครับ12ดวงนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่รอบนะครับ ค่อยๆหาค่อยๆเพิ่มค่อยๆเติมค่อยๆแต่งนะครับ ลงทุนทีเดียวก็จะหมดเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับ ก็ให้ดูอีกทีนึงนะครับ ติดนะครับกำแพงฝั่งนู้นนะครับ อ้อมมานะครับ แล้วก็มาด้านหน้านะครับ มาด้านหน้าแล้วก็ ไปด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านแม่นะครับ ก็ติดเต็มนะครับ ทั้งหมด12ดวงนะครับ ก็เพิ่มความสวยงามขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องปอตรีทำเกษตรนะครับ ก็มีคลิปเรื่องของเทคนิคโซล่าเซลล์นะครับ การเตรียมตัวหลังเกษียณนะครับ เกษตรผสมผสานหรือสมาร์ทฟาร์ม การควบคุมปั๊มน้ำด้วยระบบอัตโนมัตินะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องสำหรับคลิปวันนี้ ก็เพียงขอแค่นี้ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ